กล้ามอะไรเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคครับวันนี้อยู่กับช่องช้างนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอน ทำยังไงให้เล่นอาร์เซนอลง่ายขึ้นโหดขึ้น เก่งขึ้น โอเคนะครับผมตอนแรกที่ตอนแรกของผมอัพไปแล้วนี่แหละแต่เสียงผมมันไม่เข้านะ ที่จริงเสียงผม เสียงมันดังเกินนะ โอเคครับเราก็มาเริ่มกันเลยอ่ะ ครั้งแรกนะครับเราต้องรู้จักกับ FOV เราต้องถนัดกับ FOV ก่อนนะ เราก็จะมีคนถามว่า FOV คืออะไรเหรอพี่ คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันเหมือนน่าจะเป็นความใกล้กับความไกลละมั้งครับ เดี๋ยวผมจะมาลองดูที่70แล้วก็ลองดู VX กับ120นะครับว่าอันไหนจะยิงหัวง่ายกว่าโอเค เรามาดู70นะครับค่าเริ่มต้นนะครับ ชิบ โอเคนะครับค่า70ก็มันจะเป็นการใกล้อย่างนี้นะครับผม ที่จริงมันจะสามารถยิงหัวได้ง่ายนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับผม นะครับ หัวมันจะใหญ่ขึ้นนะครับเวลาอยู่ใกล้ไกลก็หัวใหญ่ นะครับเนี่ยเห็นไหม แต่เราต้องยิงให้คมนะครับผม อุ้ยไปยิงหัวเปิด OBS ไม่เป็นไร โอเคครับก็ต่อไปก็จะเป็นการ ปรับเป็น120นะครับผมของ FOV นะ120เดี๋ยวผมจะมาดูความแตกต่างกันนะครับผม นี่ครับความแตกต่างของ FOV เห็นไหมครับทุกคนเห็นหัวไหมครับเหมือนมันจะหดลงนะครับแล้วเห็นเราไหมครับเหมือนมันจะวิ่งเร็วนะครับแต่ที่จริงเราไม่ได้วิ่งนะเราเดินตามปกตินะคะแต่มันเหมือนมันยืดยาวอ่ะ แล้วเรา จะพิ้วนะครับผมเหมือนเราจะพิ้วนะแต่ว่ามันจะมีโอกาสยิงหัวน้อยๆหน่อยนะครับผมเพราะมันหัวมันเล็กขึ้น เนี่ยเวลาอยู่ใกล้ๆพอยิงได้ โอเคนะครับผมนี่ <coughs> โอเคนะครับนี่เอาไม่จิ้มมาเลย <laughs> ได้เลยโอเคครับ ต่อไปนะครับผม เรื่อง ปรับ ความเร็วของ เมาส์ปรับความเร็วของ DPI ปรับความเร็วของการหัน นี่นะครับผม โอเคมาเรามาต่อกันเลย ความปรับหน้าจอเร็ว ทุกคนจะถามว่ามันเป็นยังไงเหรอพี่ ก็คือการหันที่รวดเร็วที่สุดนะครับผม แต่มันไม่ได้สุดขนาดนั้นหรอกนะครับ อย่างแรกเราต้องมีเมาส์ DPI หรือไม่มีก็ได้ครับผม สำหรับคนที่มีเมาส์ DPI นะครับ ใครที่อย่าเพิ่งดูขั้นตอนนี้นะครับถ้าใครยังไม่มีเมาส์ DPI อย่างแรกพอเมาส์มี DPI ต้องทำไงบ้างนะครับ อย่างแรกเปิด DPI ของเราขึ้นมานะครับผมจะให้เป็น Black X7 นั่นแหละอะไรของแนวรุ่นนี้ครับแต่เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะ ช่วงผมยังกากโอเคแต่ผมก็ทำคลิปให้มันดีขึ้นสนุกขึ้นถ้าตรงไหนผมทำมันไม่ดีก็ ช่วยบอกคอมเมนต์ผมด้วย โอเคครับอย่างแรกให้เราปรับเลยครับอย่างแรกเราต้องหาก่อนว่าเราถนัดความไวหรือความช้า อย่างผมนะครับจะเป็นคนที่ถนัดช้านะครับผมก็จะเลือกเป็นประมาณ400นะครับ แล้วพอเราเลือกของใครไวก็ปรับแม่งเลยครับใครก็ปรับแม่งสุดเลย โอเคนะครับผม แล้วก็อย่างจบไปนะครับยังไม่เสร็จครับปรับ DPI ก็ยังไม่เสร็จครับให้เรากดไปที่ ESC ในมือถือก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม ที่กดที่ ESC ก่อนนะครับแล้วกดที่ Setting แล้วเราก็เลือกมาอันที่4นะครับผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วเราก็เห็นไหมครับเห็นมันมีตรงนี้ขึ้นไหมครับตอนแรกมันจะมีอันเป็นสีฟ้าขึ้น1ขีดนะฮะ แล้วมันประมาณ1ขีด2ขีดผมก็ลืมไปละโอเคนะครับแล้วก็ถ้าอยากปรับนะครับคือแบบมันปรับไม่ได้พี่มองกดปรับไม่ได้อ่ะ อ๋อให้มากดตรงนี้ครับเห็นไหมครับจะมีรูปแบบ มันให้เราลบออก แล้วให้เรากดเข้าไปครับแล้วมันจะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับเราก็ปรับความไวที่เราอยากได้เลย ผมก็จะปรับเป็น 0.24 นะครับ อุ้ยไม่ใช่โอเค พอเรา ปรับ 0.24 แล้วเราจะมาดูกันนะครับว่าไวขนาดไหนไวขนาดนี้ผมว่าถือว่าได้แล้วนะใครอยากปรับแบบผมนะครับปรับตามนี้เลยนะครับ ประมาณ400กับ เดี๋ยวประมาณ400กับ 0.24 นะครับ โอ้ยโอ้ยโอเคนะครับอย่างต่อไป คอยถนัดเมาส์ DPI เร็ว เราก็เหมือนเดิมครับปรับตรงเนี้ย เอาตรงที่แบบเรามี DPI ได้นะครับผม อย่าเพิ่งไม่อะไรไออัดคลิปอยู่โอเคนะครับเราพอเราทำอย่างนี้ปุ๊บเห็นไหมครับ ดู มันจะแบบเฮ้ยหันเร็วขึ้นกว่าเดิมว่ะ ชอบความเร็วอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าเราปรับตรงเนี้ยเพิ่มเนี่ยเดี๋ยวจะปรับให้ดูปุ๊บ รู้ไหมครับทุกคนมันจะไปถึงไหนดูเอาแล้วกันว้าวว้าวอุ้ยเดี๋ยวคนดูมึนหัวนะฮะ ไปแกล้งมันดูดีกว่าอย่าแกล้งละ ทำไมยังไม่ subscribe กูอีก โอเคเดี๋ยวผมจะมาบอกข้อดีของความเร็วข้อดีกับความช้านะครับ ถ้าข้อดีของความช้าใช่ไหมครับ ความช้า ใครถนัดความช้านี่ก็ถือว่าได้เปรียบอยู่นะครับ คือมันจะสามารถเล็งหัวได้ช้าก็จริงแต่ว่ามันโดนชัวร์ครับ เดี๋ยวผมจะยิงให้ดูนะแต่มันก็บางทีก็ไม่โดนนะครับ แต่มันก็โดนนะฮะโดนตัวโดนหัวก็แล้วแต่คนที่แบบ โหดนะครับ นี่ครับผมก็ไม่ได้โหดอะไรหรอกครับแต่ว่าอยากให้คนรู้นะครับว่าเวลาเล่นอาร์เซนอลให้มันง่ายขึ้นต้องทำไงหลังแรกเราต้องฝึกนะครับผม โอเค อย่างที่สอง ถ้าเราปรับเมาส์เร็วนะครับกูไม่ปรับมั่วแล้วทุกคนอ่ะ เส้นผมปรับอีกแล้วนะเอ้ยไม่ยังไม่เร็วขึ้นเลยเหมือนเดิม ไปมา รอก่อนนะทุกคน มันไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ปรับสุดแม่งเลย โอเคครับ มาลองจะมาดูกัน ข้อดีของเมาส์เร็วนะครับผมก็จะมีข้อดีคือสามารถจิ้มหลังศัตรูได้ง่ายๆเลยนะครับแค่เดินผ่านแล้วหันหลังเป็น300หันหลังเป็นทางซ้ายถ้ามันอยู่ศัตรูอยู่ทางแบบ ใกล้ๆไอ้ใกล้ๆแบบ ประมาณอยู่อย่างเช่นอยู่ทางขวาแล้วก็หันไปทางขวาแล้วไปจิ้มแม่งเลยนะครับผม หรือว่าใครใช้แบบ ถ้าช้านะมันจะยิงหัวง่าย ถ้าเร็วเราจะสามารถจิ้มหลังได้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ ใหญ่ไหมครับเดี๋ยวนี่คือแตกนะครับเมื่อกี้เนี่ยดูขวาบนหมุนได้เลยเจอมันต้องคอยคุบเสียงโอ้โห คือความเร็วเนี่ยเร็วเกินไปก็ไม่ดีนะครับเร็วช้าไปก็ไม่ได้นะครับ เราต้องทำไงเหรอพี่ ต้องปรับ ตามแบบเราถนัดหรือว่าประมาณกลางๆนะครับความเร็วก็ ถ้าไปอยู่ใกล้ก็ถือว่ายังหัวง่ายอยู่นะครับผม แต่ว่า ถ้ามันอยู่ไกลเนี่ยมันยิงยากนะครับ มันโดน <laughs> คือรีบยิงลม <laughs> โอเค ต่อไปให้เรารู้จักการ กระโดดนั่งนะครับเราต้องฝึกให้เป็นนะครับการกระโดดนั่งเอ้ยอย่าพึ่งการกระโดดนั่งดิ ลืมแล้วเปล่า แต่ คนที่ไม่ใช่เมาส์ DPI ก็สามารถยิงหัวคมได้ง่ายขึ้นได้ง่ายๆเลยครับ เมาส์ DPI จะไม่ต้องทำอะไรครับผมแค่อุ๊ยขออนุญาตโอ้มันหลบไม่ได้ ก็แค่อย่างเช่นเมาส์ DPI มันแบบ มันเร็วแค่นี้นะ เส้นมันเร็ว เร็วแบบ ตอนแรกมันตั้งอยู่อย่างนี้ โอ้ยตกใจหมด มันตั้งอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับคนเมาส์ DPI ครับไม่อย่าเพิ่งผิดหวังนะครับผม คนที่ไม่มีเมาส์ DPI อย่าเพิ่งผิดหวังผมบอกไว้เลยสามารถปรับตรงนี้ได้ทีเดียวครับ เมาส์ที่ไม่ต้อง DPI เนี่ย ปรับได้เลยครับตามแบบเส้นเมาส์เร็วเกินหน่อย <laughs> พี่เมาส์มันแบบเร็วแบบจะเฟดไฟฟ้าอะไรอย่างนี้ก็ศูนย์จุดไปเลย ก็หาไปซะ นะครับแล้วก็อย่างแม่ก็เนี่ยเห็นไหม มันก็จะสามารถทำให้เหมือนเมาส์ เก่าได้เหมือนเมาส์ DPI ได้นะครับผม อย่างต่อไป คือการ กระโดดนั่งยิงอุ้ยไม่ใช่กระโดดนั่งเดี๋ยวคนละเกมอะ คือการกระโดดนั่งนะครับ พี่แล้วต่อทำไมเราต้องกระโดดนั่งอะ เรากระโดดไปเลยไม่ได้เหรอเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับกระโดดนั่งมันจะติดอย่างนี้เห็นไหมครับ มันจะติดอยู่อย่างนี้นะครับ เราต้องกระโดดปุ๊บแล้วก็นั่งเห็นไหมมันจะเลยไปเลยเห็นไหมครับมันก็จะไว้เราเดินไปตรงนู้นนะครับเห็นไหมเดี๋ยวผมจะมาดูใหม่นะ ชึบเห็นไหมมันติดอ่ะ โอเคแล้วก็ต้องทำไปอย่างนี้นะครับอย่าให้มันติดแล้วกัน นี่ครับ โอเคต่อไปไม่รู้ว่ามีต่อไหมเนาะ เดี๋ยวมาเจอนะครับผมใจเกเร หยอกหยอกเล่นนะหยอกเล่น